ต่ายชุติมาโพสต์หลังทิมพิธาไม่ผ่านโหวตแล้วจะให้ประชาชนเลือกตั้งทำไม ต่ายชุติมาโพสต์ข้อความลง ไอ จี Story รัวๆ หลังทิมพิธาไม่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเมืองไทย ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่คนในสังคม และสังคมโซเชียลให้ความสนใจ และเกาะติดความเคลื่อนไหวกับทุกวินาที กับการโหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเมืองไทย ซึ่งมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถูกเสนอชื่อในการโหวตแต่ปรากฏว่านายพิธาไม่ผ่านการโหวตประเด็นฮอตดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ผลโหวตออกมาเป็นที่เรียบร้อย นายพิธาไม่ผ่านการโหวต มีหลายคนหลากหลายวงการ และแสดงความคิดเห็นกันเป็นวงกว้าง รวมไปถึงวงการบันเทิงอย่างต่ายชุติมา ที่ได้แคปภาพเป็นโค้ดคำพูดของนายธาดาชัยเศรษฐ์ สสพรรคภูมิใจไทย ที่ได้อภิปรายอย่างดุเดือดเลยทีเดียว ซึ่งแคปภาพดังกล่าวต่ายชุติมาได้โพสต์ลง ไอ จี Story พร้อมไปเขียนแคปชั่นว่า อีหยังวะ กับตรรกะนี้ นอกจากนี้ยังมีหลายแคปภาพทางภาพของพิธาโหวตไม่ผ่าน เจ้าตัวก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน ไอ จี Story ว่าเราจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ